หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตมาถ่ายภาพที่โรงครัว วัดบ้านเก่าบ่อเหมือนเดิมนะครับนี่ แม่ขาวแม่ชีก็ทำหน้าที่เดิมๆนะครับแผนกโรงครัว ก็ทำครัวนะครับ มาทุกวันนะครับนี่ ก่อนจะได้อยู่ได้ฉันก็มาตรวจสอบก่อนนะครับ ว่ามีอะไรนะครับนี่ อีหยังนอนี่คือเป็นเส้นเป็นเส้นนี่ฮะ
ผัดมันแก้ว
ผัดมันแก้ว นะครับ เมนูที่ไม่เคยได้ยินก็ได้ยินที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับเนี่ย เด้อนะครับ อันนี้เมนูพิเศษนะครับ ฝั่งหนึ่งสีเหลืองฝั่งหนึ่งสีขาวนะครับ เฮ็ดอิหยังล่ะนี่
อันนี้มันแก้วค่ะ
สิไปเฮ็ดหยังละมันแก้วนี่
ผัดมัน
ผัดไปน้ำใส่ไปน้ำเลยเตีย เด้อนะครับกำลังรีบร้อนนะครับ ช่วงนี้นะครับนี่
มันเหลือก็เลยหั่นหั่นไว้สิได้
โอ้จะได้ปรุงทำภัตตาหารต่อเนาะ เด้อนะครับ แต่ละเช้าก็จะมาตรวจดูภัตตาหารนะครับ แทนครูบาอาจารย์ผู้ไม่มีโอกาสได้มานะครับ อยู่ไกลๆโน่นแผนกภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่ คัดแต่คนหน้าตาดีที่สุดนะครับ <laughs> เด้อนะครับ คนถ่ายก็ถ่ายรูปคนเดิมๆนะครับ คนทำก็คนเดิมๆนะครับนี่ แกะทุกชิ้นนะครับ ไม่ให้มีก้างนะครับนี่
วันนี้จะยำปลาค่ะ
คัดพิเศษ ยำปลาเนาะ
เจ้าค่ะ
ยำปลาถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่ เด้อนี่ ภัตตาหารพิเศษ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ คนก็คนพิเศษนะครับ พี่สาวหลวงตานะครับ
อาหารที่ไม่อร่อยที่สุดนะ
อาหารที่ไม่อร่อยที่สุดนี่เน้นสุขภาพเนาะ เด้อเน้นสุขภาพนะครับ เมื่อก่อน <laughs> เดชพระคุณหลวงตาบอกว่าใส่ต้องน้ำปลาตลอดเลยนะครับเหยาะตลอดนะครับ แต่พอมามันมีผลนะครับ มีผลต่อสุขภาพนะครับ ก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ ทุกวันนี้เน้นอาหารสุขภาพนะครับ รสชาติจืดๆนะครับ โอ้ย นะครับ ฟักทองก็ฟักทองจืดๆนะครับ คนทำก็คนทำจืดๆนะครับ <laughs> รีบออกไปก่อนกลัวจะโดนมีดนะครับนี่ เด้อ มาถ่ายที่โรงครัวนะครับ แต่ละแผนกแต่ละแผนกนะครับทำภัตตาหารถวายพระนะครับ เฉพาะอยู่ด้วยกันเมื่อวานนี้นะครับ ช่วงเช้านะครับ หลังจากฉันภัตตาหารเช้า พระเดชพระคุณหลวงตานัดประชุมนะครับ นับจำนวนพระนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามรูปนะครับสามเณรสองรูปนะครับ ส่วนแม่ชีนั้นไม่แน่ไม่นอนนะครับ ไม่รู้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่กะประมาณสี่สิบกว่าๆนะครับ กว่าน้อยกว่าหรือว่ามากกว่าก็ไม่แน่ใจนะครับนี่ แต่มาที่โรงครัวนี่เจอแต่หน้าเดิมๆนะครับ เห็นอย่างน้อนี่เนาะ ป่นบ่นี่ ปลา ปลาหยังเนาะปลามื้อวานนี่บ่
กับบ่หมู่บ้านกับ ปลานิ่นเจ้าค่ะ
ปลานิลมื้อวานนี่บ่หรือปลามาแต่ใหม่
มา ในตู้เย็นเจ้าค่ะ
ในตู้ในตู้ในตู้เย็นในตู้
เอามาหมู่บ้านนี่คือเอามามาเรื่อยๆเนี่ยเจ้าค่ะ
โอ้มาสิมาเก็บไว้ให้ก่อนติ
ถึง ถึงถึงวาระที่ต้องไปก็โอเคของของเบิร์ดที่นะเจ้าค่ะ
นะครับเป็นจัดไว้เป็นวาระนะครับบางอย่างก็เอามาแช่ไว้นานๆนะครับ รอคิวที่จะขึ้นเขียงนะครับ <laughs> เด้อนะครับนี่ กลิ่นหอมเลยนะครับเนี่ยต้องอร่อยแน่ๆนะครับ <laughs> ตอนเช้านี่มองอะไรก็อร่อยนะครับเนี่ย เด้อนิยมที่มาปฏิบัติธรรมนะครับมาช่วยงานที่โรงครัวเพิ่งจะได้สองท่านด้วยกันนะครับ แผนกหุงข้าวและนึ่งข้าวนะครับเนี่ย เอา
นี่มันใช้แล้วจ้ะ
เอาใส่เลยคือแผนกปิ้งปลาคือมื้อนี้ ปิ้งปลาแล้วแล้ว แผนกปิ้งปลาเสร็จไปแล้วนะครับเหลือตั้งแต่แผนกตำส้มตำนะครับเนี่ย
มาผิดเวลาไหมคะ
เอามาซาพูดบ่นี่
เมียนตัวค่ะ
เอามาติดขันมาไว้กับบ่ทันตะบงหุงเนาะ
นี่
มาพอดีกับเวลาตำเลยนะครับนี่ โคกที่เท่าใดละเนี่ย
เว้ยถูกเลขค่ะ
โคกแรก <laughs>
หยุดแขนเลยค่ะ
นะครับแผนกนึ่งข้าวหุงข้าวนี่มาแต่ยโสธรนะครับ ส่วนแผนกส้มตำนี่อำนาจเจริญนะครับบ้านบ่อชะนิงนะครับเนี่ย เด้อแม่ชีเพนนะครับ
พระเจ้า พระเจ้าแห่งถามอยู่ว่าทำธุรกิจอีหยัง
<laughs> ร้านที่ร้อยร้อยที่ร้านนี่วะ
ทำธุรกิจอีหยัง
เด้อนะครับ
บอกของม่วน
<laughs> กว่าจะเลี้ยงพระเลี้ยงเณรนะครับเมื่อวานนี้หลวงตาให้นับจำนวนนะครับพระได้ร้อยยี่สิบสามรูปนะครับสามเณรสองนะครับ สองรูปผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าสามเณรมีสองนะครับนึกว่ามีรูปเดียว ส่วนแม่ชีแม่ขาวไม่แน่นอนนะครับเจอหน้าที่ไหนก็เหลือเท่านั้นนะครับนี่ <laughs> นับแต่จำนวนพระกับเณรนะครับก็เลยส่วนแม่ชีกะประมาณนะครับคงไม่เกินสี่สิบกว่านะครับ
อยู่ประมาณนั้น
อายุนะครับ
สามสามสิบห้าสามสิบหก
สามสิบห้าสามสิบหกเนาะ มีแต่กะประมาณนะครับบางครั้งก็อยู่มากบางครั้งก็อยู่น้อยนะครับนี่ ใส่เบิดอยู่บ่บ่เขือเทศที่ละซ้ำนี่เนี่ย
บ่แล้วค่ะ
บ่แล้วเตียง เด้อนะครับ
เดี๋ยวเรียกเลยมันได้มาเป็นไง
แต่ละแผนกแต่ละแผนกนะครับนี่ ครูบาอาจารย์วัดบัวชะนิงที่ไปบิณฑบาตวัดบัวชะนิงเพิ่งจะกลับมานะครับ วันนี้เลิกปิ้งปลาแล้วนะครับสงสัย คนถ่ายรูปมาช้านะครับก็เลยมาอยู่แผนกของหอมนะครับนี่ <laughs> เด้อผู้ใดเฮ็ดนั่นน่ะนี่พานดอกไม้นี่ นี่บ่เฮ็ดเองบ่นี่
แม่เดียนเฮ็ดนี่ล่ะ
โอ้เก่งจังเลยนะครับเนี่ย <laughs> ทำดอกไม้สวยเลยนะครับเนี่ย ทั้งปิ้งปลาทั้งทำดอกไม้ทั้งคัด หัวหอมกระเทียมนะครับทุกอย่างนะครับ เด้อคุณพ่อบัวเขียนตะลุวันนะครับมาส่งครูบาอาจารย์นะครับที่ออกรับบิณฑบาตสาย วัดบ่อชะเนงบ้านบ่อชะเนงนะครับนี่ เป็นสายผู้สูงวัยนะครับหลังจากไปบิณฑบาตมาก็นำข้าวมารวมกันตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้อยู่ได้ฉันด้วยกันนะครับแบ่งให้ครูบาอาจารย์ที่เป็นคณะช่างนะครับตลอดถึงผู้ไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับแล้วก็แม่ขาวแม่ชีญาติโยมที่ปฏิบัติธรรมนะครับ จากนั้นค่อยจัดสรรปันส่วนนะครับ เด้อ โต๊ะของครูบาอาจารย์จะอยู่ด้านนี้นะครับนี่หนึ่งโต๊ะสองโต๊ะสามโต๊ะสี่โต๊ะห้าโต๊ะนะครับโต๊ะสุดท้าย จะเป็นโต๊ะของคณะช่างนะครับ โต๊ะสุดท้ายเป็นของคณะช่างนะครับนี่ คณะช่างนี่จะมีภัตตาหารเพลนะครับเพราะว่าใช้พลังเรี่ยวแรงมากนะครับ ส่วนครูบาอาจารย์ก็แล้วแต่นะครับบางรูปก็เก็บไว้นะครับ รูปที่ไม่ถนัด ฉันมื้อเดียวนะครับก็เก็บไว้เพลได้นะครับเอาบาตรมารับภัตตาหารแล้วก็ นะครับเตรียมไว้ฉันเพลนะครับ ส่วนรูปไหนที่ถนัดก็ นะครับมันเป็นเรื่องแปลกนะครับถ้าฉันเช้าอิ่มแล้วเพล ลืมไปเลยนะครับ ยกเว้นแต่ฉันเช้าน้อยๆนะครับตอนเพลจะนึกถึงนะครับ เด้อ <laughs> เอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ